โจรใต้ลอบวางระเบิดชาวบ้านและทหารพรานที่ออกลาดตระเวนจนบาดเจ็บไป 4 ราย ที่หัวสะพานบ้านกือยาหมู่ 3 ตำบลละแอ อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ประกอบด้วยนายมะนาแซสือนอ นายตอปาลาเตะ ทั้งคู่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน อาสาสมัครทหารพรานอรรถพลเกตชู และอาสาสมัครทหารพรานศักริยาแขกพงศ์สังกัดกองร้อยทหารพรานที่ 4705 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 47 โดยเจ้าหน้าที่รีบนำส่งรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะลา ล่าสุดอาการปลอดภัย
อย่าลืม subscribe นะครับ Dailynews Live_TH ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกันเยอะๆนะครับ